ใครเป็นเบาหวานมานานรักษาไม่หายสักทีมาฟังทางนี้ค่ะ โรคเบาหวานคือภาวะที่ร่างกายนำน้ำตาลในเลือดมาใช้ไม่ได้ และหากระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานาน จะทำให้เกิดความผิดปกติของหลอดเลือด ส่งผลต่ออวัยวะต่างๆทั่วร่างกายรวมถึงดวงตาด้วยค่ะ ทำให้เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตาได้ ส่งผลให้หลอดเลือดในจอตา มีน้ำตาลไปอุดตันจนเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้ ผนังหลอดเลือดฝอยเสื่อมทั่วร่างกาย รวมถึงหลอดเลือดที่จอตาเกิดการอักเสบค่ะ เมื่อเกิดการอักเสบตัวผู้ป่วยเองมักจะไม่รู้ตัว และทำให้ละเลยการไปตรวจสุขภาพตาตามที่แพทย์แนะนำ จะรู้ตัวอีกทีเมื่ออาการรุนแรงขึ้น ซึ่งถ้าหากมีอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ 1. มีอาการตาพร่ามัว การมองเห็นแย่ลง สายตาไม่คงที่ 2. มองเห็นเป็นจุดดำหรือเส้นดำๆคล้ายหยากไย่ลอยไปมา 3. มองเห็นภาพบิดเบี้ยว 4. แยกแยะสีได้ยากขึ้น 5. ภาพที่มองเห็นมืดเป็นแถบๆ 6. ตามัวลง หรือสูญเสียการมองเห็นในที่สุด สำหรับใครที่มีภาวะเบาหวานขึ้นตา มีจุดดำหรือเห็นเป็นเส้นดำๆคล้ายหยากไย่ลอยไปมา สามารถทักแชทมาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับวิธีการรักษากับวิได้นะคะ และฝากกดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ